สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับอู่บ้านๆอู่ช่างทันค่ะ วันนี้เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถมิล่า ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ รู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ ลูกค้านะคะสั่งทำสีส้มนะคะ สีเดิมนะคะ เป็นรถที่ตุ๊กตาทำคลิปมาแล้วนะคะ รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ เล็กๆนะคะ ชอบมากค่ะ เดี๋ยวถ้าทำสีเสร็จแล้วนะคะ จะอัดคลิปลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อว่าอู่บ้านๆนะคะ เข้าไปกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามกันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้อู่บ้านๆได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะทำสีรถนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาหรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ส่วนเบอร์โทรนะคะ ตุ๊กตาก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพาชมรอบตัวคันรถนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ